มีกูเอาห้ตอดดากมาลูกวายเอาห้นม่ลูกเอาห้นี่เอาแล้วคนเต้นเนี่ยเอาลูกนม่ลูกนี่ลูกนม่ลูกนม่ลูกนม่ลูกนี่ลูกนแล่ วิาดาจะบุญยัน,นี่ลุกนะมั้มลุกลุกลุกขึ้นนมั้ยตโอ้ยาามาบึงปลาพาด้านแดงนี่น้องเอาเอาเห็นเขาเห็นต้าหน่อยอยู่นี่นะนนเนนด่นนะเด่นะดนะ អឺរវាងបន្តោតគេមកអឺតូចໃຫຍ່ៗអឺណាយកយកងោគណៈអឺនេះពិនតាមងោគូน้ําឡែកនេះចូលទៅជាងដោមកលឿនអឺ ตกใจตกใจตีกันเออนั่นพูนั่นบ่ะเภทลงเลยเห็นบ่าวมีหัวเข่าไหวน้องผู้ใหญ่ใหญ่นี่ตีกันหน้าไปเบิ่งพูนอยู่ผูกกับมีพูนห้องไหมผูกิ่นห้องป้าน้อยกับพ่อป้าน้อยได้เพิ่นมากินกันเลยเห็นมั้ยลูกคุณพับตาเห็นมั้ลูกับตาแรก กินขนมกินขนมที่น้องมันขนมต้นหนาบบโบขึคนโบไปกินท่าน่ะผู้ผู้าเอาไปเมี่ยนให้ทุนทางหากินน้ำลูก้ามีผู้มีผู้ก็วิละได้ปล่อยให้เพิ่กินลูกปล่อยให้เพิ่กิน ต่อยกันอีกะหรือว่ากว่าเพื่อนจีโดดตาเพื่อนนะอีติมกันกีเนียสะไายเพื่อนมาเจ้าคือโบกิ้นหม่งเรืองๆนะตีกันเพื่นตีกันอีกเลยพี่น้องเและอ้าวี ยังสองยังสองปไปบึงทางหน้า ขัวเพิ่นกะถ่ายใหม่เนาะพี่น้องตอนที่ว่ะซาเลามาตอนนั้นกะบัวเพิ่นกะขัวเพิ่นนี่เฮ็ดใหม่ตอนซาเลามาตอนนั้นขัวเพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสิผุแล้วนี่บอนให้ทิมกีเหรอเนาะมีแต่ปลาสุเพียนบ่โอ้ปลาพากับมีอยู่ นี่นะล้อยองหล่งไปพี่น้องมือนี้ห้าวผ้าเวลดามีภูมันหรอ โอ้ยเช้ามองนี่สิบไแรบบเป็นพวงสะโบมีพี่น้องมีแต่ป้าน้อยม,ม,มันคือคือหวัดเพื่อนนี่แหละพี่น้องดอนแดงประพาดอนแดงเนาะ จะเรามาเถื่อตีสามแล้วเนาะพี่น้องบริเวณโอ้มีหมองไทย ลูกขอ้ออปลาเพิ่นกับซีด้เป็นพวน่วงผู้แเนาะพี่น้อง นี่บวกกันแมวเต๋อตีกันให้นอยใหคงคำาใเดเา็นะไรมันจะิดออกจบเอาหมดบอสเตอเอาตัวใดเนาะอเน้อนก็ได้ กันที่หากันที่หามีหมองอธิษฐานหยกหินนี่นี่ินันกกันที่หา กันนี่เก่าถึงสาตาตาพามเถ่าสูกสูกสะโกมีโซ่หลุลาบได้เมียหน่อยพังเผาอายอยู่ยังหนุ่มหน่อยร้านหลามก่อบปานสาทิ้งพี่นดองพอแม่ยกย่อหาเป็นเมียมิ่งตาพามก็ เพื่อแทนเงินลาวผีจ่ายกินไปแล้วตาพามได้เมียสาวหักยิงผ้านหนัดน้องเมื่อบ้านแห่งต้นกันนี้ไผจกได้พังเดินพี่น้องสื่นส้มมนูนามาโมทนะซาตาสวยแกมเฮง <laughs> <laughs> ดังตาพามเถา เสีงเงินห่อยได้เมียหน่อยมาคงมีกำไรถ่วมลดแนวนี้ก็สื้อใจซะเอเียนจเอาเบอรขนมมาเดี๋้ว لموت لا ่อคือแม่พ้องลูกนลูกเอถึงิลาแม่พองลูกงอของลูกพูดงออธิษฐานกับกันพี่น้องสิ่งดีปรธารน่วะสิได้บ่ห้ยกยกอยึ้นทาวาบานบันี้นนาาาามาอธิษฐานกับกันเนี่ยวะหาสมมน,นุวังอิรีบหายโยก,กขืนแล้วก็โยบวายขืนพี่น้องเอ้ย โบได้เห็นเอาโบเสื้ออย่าหลบหลูเด้อพี่น้องน้องวินแล้วท่ะอธิษฐานมุ่งเน้อหนังินอธิษฐานอธิษฐานได้ลูก <c oughs> อันนอธิษฐานสามเสือลูกเ <c oughs> งาพุงดูอธิษฐานแล้วเงาพุง <c oughs> <c oughs> เหนยงใหญ่ยกว่าึ้นลีได้แล้วมีสิไปอันนะลูกเกาไปบังน้กไปบังลูกเกาะป็นย่อยไปเนื้อัาดีทันอืมอืมไหนเอานี่มี Tuhan, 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 เงอแตกเงอแตกพี่น้องเอ้มาเสียยันลบลูพี่น้องลองย่อหินศิลาแทนนี่เบิ่งมาไว้ลองย่อบกปะมากระจุยกระจายเบาไว้มีแล้วนะก็เรื่องเอานหนึ่งนั่งลงลูกละ หินศิลานีเมียน่าเสียงทายเนาะว่าบุญวัสนาสิเป็นเนวไยไรคำอธิษฐานจะเป็น,นเนวไหไรเนาะพี่น้องก็ข้อให้สิสุขสมวังสมปัรถนาโบละก็อธิษฐานกับกันเนาะอันนี้ก็เป็นความเสื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องกับบ่ห้ลบลู่เนาะพี่น้องประว่าสารเราอธิษฐานว่ะ สิ่งที่ซาราสิประสบความสำเร็จด้วยว่าสิ่งที่ปัารถนานั้นเอาลอยลูกเมนนห้ยุกย่อขืนยุกย่อขืนสองอย่างระบานนี้ซาลาสิให้ว่าอธิษฐานกับการท่าวาสมความุ่งมั่นปัารถนาแล้วสิบวใหย่กขืนเนาะลวกาแบวาสิ่งที่ว่าซาลาว,ลวที่ปัารถนาแล้ว โมหงโยึ้นกันตัวสุดไทยนะสาวรอก็ยบกข้นจริงๆพี่น้องอันนี้บมเสืออย่าลุบลู่เด้อพี่น้องเด้อกันได้ป่าวไว้กันที่ชิบชองป่าไวส้สิทำการเสี่ยงไทยแทนหินศิลาพระจารึกนีเนาะพี่น้อง สิ่งที่เพิ่นปรารถนาเพิ่นสิย่อยกขึ้นบ่หรือว่าเพิ่นอธิษฐานแ<อ>นวใดโอ้ยโยขื่นสามสามบาทสามคอธิษฐานเหรียญรั่าอยากสองคำอธิษฐานแต่กลับกันกันลงย่อยกไม่เลยเฮ้ยอธิษฐานใหม, <laughs> อม่อธิษฐานใหม่อ่าหอนขนาดนี่น้อง ตอนนี้บาวไว้อธิษฐานเบียวว่าเป็นยังไงบกขึ้นบกวิดหัวบอเอาไหมยังอีกบัน ังสิทานยังเถื่อสุดท้าย3เถื่อสิเอาแบบยกบ่ขึ้นหรือยกขึ้นเราเอาแบบยกขึ้นสุดแคนเลยตัวนี้3เื่อนักบนักกันตสุดท้ายนั้นนาทีทานว่าบ่ให้ขึ้นก็ได้แต่เท่าหันแหละบ่ขึ้น แม่อ่องลาศีแม่น้องคีฤาศีเสียงทายพระเสียงทายพระพระศิลาเนาะพระหินศิลาเนาะ อนุญาตถ่ายให้เพื่นเบิง่งเนาะนี่ก็คือผ่อายแทนหินศิลาเฮาที่เสียงไทยสุขละบุญวัฒนาหรือว่าคำปฏิฐานเอาหยุกสุดแค่น,นู้บวชซุด <laughs> เอาบานนี่ค่ะอธิษฐานกับกันบอหย่ยขืนบานนี่สิ่งดีเจ้าอธิษฐานไปแล้วว่ยโยขึืนแล้วบานนี้เจ้าต้องอธิษฐานกับกันมาสิ่งที่เจ้าทีสมวังบอหย่ยขึ้นบานนี่แบบนี้ มีผู้แม่น้องวีซีอธิษฐานแบบว่ายกบ่ขึ้นหนักนักยอดบ่ขึ้นบ่ครัอ่านี่เป็นความเสื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง บเสือกอยาลรบลูเนาะใต้พี่น้องบัดน,นี่ตอนนี้เขาก็สียางเมืออเลยเนาะพี่นองตอนนี้ซาลาก็ได้สมมุงม,มัดปัทนาแล้วที่ว่าได้เสียมทายกะแบบว่าโอ้กะเป็นค่วมพึงพอใจฮะนะพี่นองที่ว่าเหาะแผ่นหินิลาจะหลุดมีกะขึ้นมุ้มมุงม,มัดปัทนาเลยเนาะแต่ว่า เห็นปลาพาก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องถึงว่าสิบรอลายสิบรอมากไม่แต่ก็เห็นตัวนีใหญ่เป็นเป็นนะเนาะพี่น้องอันนี้ก็ถึงถึงสามมงแรงเพิ่นกัสิปิดแล้วเนาะในนี้เพิ่นมาบบเบิร์ตมาบบเบิร์ตปลาพาน่ะถามมาหลายๆเนี่ยสิเป็นร้อยสองร้อยรู้ว่าสิหลายมากไม่กว่านั้นก็มีเพิ่นว่า ถามมีบุญว e ัสนาหลายก็เห็นหลายสงสัยสาวลาวที่มมมีบุญวัสนาหลายแต่เห็นตัวป็นปนแต่เพิ่นเห็นตีแบบอยู่ไกลไกลอีพ um ี่น้องอันน um um ี้สาวลาวเห็นอยู่ไกลๆกบอว่าเห็นตัวป็นปนยังเห็นอยู่บอุ้ยยังยังเห็นอยู่เด้พี่น้องไปิ่งไปิ่งกุ๊กว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยดืมดำดืมดำดืมดำมาเลยเอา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 คอขห็นอีกแล้ว พูดนะล้ห้องไปคางนะลุงห้องไปห้องไปเอ้าเอาเอาจ้บบาโบได้ขนมคอยชิชวบตีนเจ้าเอาขึ้นไหมอมน,นันน่นนันน่นนั่นนั่นนั่นั่นขัน้นขึ้นขานขึน้ขนเลยนะน,นันน่นนั่น่บงโตใกๆโตเป็นๆพี่น้นอง ป้าน้อยก็บริวาุนะป้าน้อยก็เล่นาเ<า>ลา่นี่นะอ่ายอยากบายเบิรงดีเนาะ,ปนนะเปนาอ,อ,อยากบายเบิงบบ่งฮะน้ย่นสวบขขวย่นวบเลยได้หันลุ้เอาเอาเอาิคานขึ้นหาแล้วเอา,า,าเอาเ ขัน้ขน,ขนขั้นเอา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 ขั้นขึ้นหาอีลีเอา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 นั่นนั่นนั่นลบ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 คอยขึ้นสูงมาได้เพื่อนนะคลิปนี้สารล่าก็สีอำลาพระจ่าพี่น้องไปเพียงเท่านี้เลยเนาะฝากกดไลก์กดแชร์กดสับตะไคร้กดกระดิ่งสารล่าคนบันนองนี่เด้อพี่น้องบ๊ายบา,ยบายพๆพบกันคลิปหน้า ขอขอบใจผูทติสนับสนุนสารลาถูกถูกฐานขอให้อยู่ดีไม่ห้งเมื่อสุขสุขคนมือน,นี้ค่ะถือว่าเป็นมุนตาแห่งไรเนาะที่ได้มาผูกพามาบึงปลาพาไลปลาพาดอนแดงเนาะอยู่เมืองจำพรแข็งสวรรค์นาขีดของเฮานี่เองเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อนุรักษ์ไว้แต่แต่พูด,ตดแบบแต่พูดแบบว่าแต่จักแต่ท้งเมื่อไรแต่สาวลาวเกินมากก็ได้ยินเร้วพี่นอ้องปลาพาดอนแดงบ๊ายบาย คือไปวันหนาคือมีผู้กับมีระดาเลยเกี้ยเกี้เกกสิสิอย่าไก่เด้ออย่าไก่เด้อชิกินบอขนมีิกินบอขนอบขนมคนเพิ่นมนอย่าไก่เด้ออย่าไก่เด้อตัวผู้ตัวผู้ ตู้ผู้ลุงกินบขนมกินบขนมเหมือนไหมออเนี่ป็นฮะเป็นากัมาอยู่บ่อนนี้เลยโอ้ถือจันทร์แควนั้นเลยถจันทร์เลยถึงสองโต๊ะเา โอ้ดย้วยเอาเอาให้ปันจีกินเองเฮ้ยลูกดึงเอาดึงเอาโอ้หูจักินเอาาเอาหูจักกิน ้เลีวเลีวว่างเนี่ยจีกินออนนาอะไจะกินเห็นนะไะเออนั่ใจแซบอยู่บ่โอ้แซบอยู่บ่มีมีผู้ถือใจเห็นเสียวมีผู้อยากกิน กินเป็นขนาดเลยขนานะแก็บแก็บแกม